อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวพิมพ์นะคะ ซึ่งพิมพ์ก็ไม่รู้หรอกว่ามันถูกหรือเปล่า คือมีเพื่อนจ๋าบางท่านนะทักพิมพ์มาบอกว่าทำไมพิมพ์ทำขนมของเรามันดูบางๆล่ะคะครูพิมพ์ แล้วมันก็แกะยากด้วยนะ เวลาแกะบางครั้งชิ้นส่วนของวุ้นก็จะหลุดติดอยู่ข้างใน คือในความคิดเห็นของพิมพ์นะจ๊ะเพื่อนจ๋า พิมพ์ว่าจริงๆแล้วน่ะพิมพ์ลักษณะนี้เขาเป็นพิมพ์สำหรับการหยอดเรซินค่ะ เขาถึงได้ทำมาให้บางไงคะ เพราะเวลาทำเสร็จแล้วน่ะชิ้นงานมันจะแข็งๆ เราก็จะได้คล้ายๆปอกเปลือกอะค่ะ คล้ายๆการปอกเปลือกกล้วยอะทุกคน เพื่อที่จะได้แกะเขาออกง่ายๆไงคะ แตกต่างจากการทำขนมวุ้นของเรานะคะ แต่พิมพ์โบอันเนี้ยในเมื่อพิมพ์ซื้อมาแล้วยังไงพิมพ์ก็จะใช้งานค่ะ พิมพ์ก็จะผ่าเขาออกนะคะ เพื่อที่จะทำให้ขั้นตอนการแกะของพิมพ์นั้นทำง่ายขึ้น แล้วก็ชิ้นงานไม่เสียหาย อันนี้พิมพ์ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนจ๋าทำตามพิมพ์นะคะ ไม่ได้หมายความว่านี่เป็นวิธีการที่ถูกต้องหรือดีที่สุด แต่ว่าพิมพ์จะทำแบบนี้ละจ้ะ ส่วนตัวพิมพ์พิมพ์ก็จะตัดความกังวลไปเลยนะทุกคนว่าพอผ่าพิมพ์แล้วเนี่ยจะประคองเขาไว้ได้ยังไงเนี่ยเมื่อเขาบางขนาดนี้พิมพ์ใช้ยางรัดผมค่ะ ยางรัดผมที่ซื้อในเซเว่นนะทุกคน เขาจะค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็มีความนุ่มนวล ซึ่งพิมพ์ก็จะใช้ยางรัดผมแบบนี้ละค่ะในการรัดพิมพ์เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เราก็จะจัดระเบียบเขาสักเล็กน้อยทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยขนาดว่าเขานิ่มๆใช่ไหมแรงรัดของเขาเนี่ยก็จะรัดพิมพ์ของเราจนวูบไปเลยนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จัดระเบียบให้เขาได้นะ จัดระเบียบจัดรอยต่อให้เรียบร้อย ให้เขาแนบชิดสนิทกันแบบนี้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวพอแกะออกมาก็อาจจะมีร่องรอยอยู่บนขนมเป็นรอยต่ออยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตรงนี้เราทำก็เพื่อที่จะเซฟน้ำวุ้นไม่ให้น้ำวุ้นไหลออกไปได้นะทุกคน ใช้หนังยางรัดโบทั้งสองด้านเลยค่ะ ตรงนี้เราก็จะเสียเวลาในการจัดพิมพ์สักเล็กน้อยนะคะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยว่ามันไม่ง่าย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เหมาะกับการทำวุ้นนะทุกคน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ ตรงนี้พิมพ์ทำใจตั้งแต่ตอนสั่งซื้อมาแล้วล่ะ เพราะดูจากรูปร่างของเขาและนี่คือเชื่อมั่นเลยว่าแกะยาก วันนี้เราก็จะมาทำโบเป็นสีชมพูกันค่ะ เราจะใช้สีชมพูของวุ้นบ้านครูพิมพ์นะคะ หยดลงไปหนึ่งหยดเต็มๆแบบนี้เลยค่ะ ก็จะให้สีที่ค่อนข้างเข้มนะคะ ซึ่งอันนี้พิมพ์ก็ไม่ได้ทำให้ใครทานนะคะ ทุกคน พิมพ์ก็แค่มาทำให้เพื่อนจ๋าดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองว่าพิมพ์ทำยังไง เพราะฉะนั้นเพื่อนจ๋าจะสังเกตได้เลยว่าตลอดคลิปนี้แล้วก็คลิปสั้นๆของพิมพ์เนี่ย พิมพ์จะไม่ได้ใส่ถุงมือเลยนะคะ ในขั้นตอนการทำวุ้นรูปโบของเรา เทน้ำวุ้นลงไปให้เต็มพิมพ์ค่ะ ถ้าจะว่ากันในเรื่องของสีสัน เพื่อนจ๋าก็อาจจะใส่ลูกเล่นในส่วนของสีสันได้นะคะ แต่อันนี้พิมพ์ก็จะทำแบบง่ายๆให้ดูนะ กระโดดมาที่ขั้นตอนการแกะกันเลย ตรงส่วนนี้เพื่อนจ๋าอาจจะเห็นว่าสีเขามีความต่างกันนะคะ ก็มันก็นะหยอดคนละครั้งไงคะ มาแกะพิมพ์วุ้นรูปโบกันเถอะค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่พิมพ์ผ่าพิมพ์เอาไว้ เพื่อให้ขั้นตอนการแกะน่ะง่าย แล้วชิ้นงานของพิมพ์ก็จะได้ไม่ต้องแตกหักเสียหาย หลุดติดอยู่ด้านในนะคะ เพราะว่าพิมพ์เขาก็มีความลึกอะทุกคน มันไม่ง่ายเหมือนที่เราคิดเลยนะคะ ว่าแค่ทำให้อากาศแทรกตัวเข้าไปแล้วจะแกะออกมาได้ง่ายโบ๊ะบะเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นพิมพ์ตัดสินใจไม่ผิดหรอกค่ะที่พิมพ์ผ่าพิมพ์วุ้นออกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์มาแกะให้เพื่อนจ๋าดูค่ะ เพราะถึงขนาดพิมพ์ผ่าแบบนี้แล้วนะทุกคนก็ยังมีชิ้นส่วนที่หลุดชิ้นงานที่เสียหายติดอยู่ด้านในด้วยล่ะค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ งานวุ้นเป็นอะไรที่สบายๆนะ เพราะงานวุ้นเป็นอะไรที่ซ่อมได้
และพิมพ์ก็ซ่อมน้องเขาจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าตอนนี้น้องเขาก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะออกทำงานได้แล้วค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าพิมพ์ไม่ได้ใช้ทำงานออเดอร์ให้ลูกค้าหรอกค่ะ พิมพ์แค่มาหยอดแล้วก็แกะให้เพื่อนจ๋าดูเป็นตัวอย่าง ว่าพิมพ์ทำแบบไหนนะคะ เผื่อว่าเพื่อนจ๋ากำลังเจอปัญหา การหยอดการแกะพิมพ์โบแบบนี้นะคะ
ขอบคุณเพื่อนจ๋าสำหรับการติดตามรับชมคลิปของพิมพ์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่เพื่อนจ๋ามีให้กับวุ้นบ้านครูพิมพ์นะคะ ซึ่งพิมพ์มารู้ตัวบางคลิปก็ไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับเพื่อนจ๋าเลย เดี๋ยวพิมพ์พาเพื่อนจ๋ามาดูน้องเขาใกล้ๆกันนะคะ
น้องน่ารักมากๆเลยจ้าเพื่อนจ๋าแล้วก็งานวุ้นกะทิของเราก็จะมีเนื้อที่สวยเนียน สีชมพูของเราก็จะเป็นสีที่อ่อนหวานนี่ขนาดแตะเยอะไปนิดนะคะ ก็ยังให้ความสวยหวานเลยค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนจ๋าชอบสีชมพูแบบนี้ ชอบสีของวุ้นบ้านครูพิมพ์ก็สามารถทักมาสั่งซื้อกับพิมพ์ได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนจ๋ามีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามพูดคุยกับพิมพ์ได้ค่ะ พิมพ์อาจจะมีตอบช้าบ้างนะ แต่พิมพ์จะพยายามตอบให้ทุกวันเลยค่ะ